งว่าเราขาด stator เหรอ คือสร้างสนามแม่เหล็ก เมื่อมีกระแสไฟฟ้าทำให้ใช้ทำมอเตอร์ อันนี้คืออะไร heat sink ช่วยระบายความร้อน อ๋อ ก็เหมือนกับ heat sink ก็ต้องเป็นทองแดงไหม ที่ทำเป็นแผ่นขึ้นมาแล้วก็ตีทำเป็น heat sink ไหมนี่มีอะไร เครื่องขุดเจาะเก่า ใช้สำหรับขุดหินโดยอัตโนมัติสามารถแยกชิ้นส่วนเพื่อนำส่วนประกอบกลับมาใช้ใหม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเฮ้ย ของดีอยู่ในนี้ เก็บไว้นะทุกคน ต้องการอีกไหม เพิ่มยัง อ่ะ หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น heat sink กับ มอเตอร์ เขาบอกว่าช่วยงานเกี่ยวกับจรวดก็คือให้ไปคุยกับป้าก่อนนะอีลอนก้าครับ นอนหลับสบายไหมจ๊ะ ดีเลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะที่หนูมาอยู่ด้วยนะครับป้าหนูซาบซึ้งจริง ๆ ค่ะ ให้มาอยู่ไร้สาระน่าป้าแค่ดีใจอะที่ได้เจอหนูอีกครั้ง ป้าไม่แก่เลยนะป้า ป้าสงสัยว่างานที่ไซโลอะเป็นยังไงบ้าง บางทีหนูอาจจะพาป้าเดินดูได้ไหมอะ